เฮ้ย ไหน มันคืออะไรอ่ะ โอ้ลูกกระหล่ำนะครับผม <laughs> แม่ยังไม่ได้ตัดมีลูกแล้วน้ำมนต์มาดูนี่กระหล่ำมีลูก ทำอะไร เฮ้ย ไหน มันคืออะไรอ่ะ โอ้ลูกกระหล่ำนะครับผม <laughs> แม่ยังไม่ได้ตัดมีลูกแล้วน้ำมนต์มาดูนี่กระหล่ำมีลูก โอ้เช้านี้นะครับผม พามา เก็บลูกกระหล่ำนะครับ เก็บลูกกระหล่ำกันมันอยู่ไงไหนไหนไหนมันแอบอยู่ไง
อยู่ตรงนี
ไหนไหนไหน
ค่ะ
อ๋อแอบอยู่งี้แล้วเราก็มาก่อนที่จะอืม เป็นอย่างนี้นี่เอง ว้าวอันนี้คืออะไรครับ ลูกกระหล่ำ ลูกกระหล่ำปีนี่นี่แม่จะเก็บมามานี่นี่ไหนไหนไหนมันอยู่ไงครับ นี่เราเก็บต่อครับอ๋อมันอยู่ทางซอกนี้เอาถือเอาถือเอายกขึ้นดีๆครับ ได้กี่ลูกแล้วเนาะโหเป็นแบบนี้ อืมถือเอาครับถือเอา
จ้าจ้าไปดูกับบ้าน
อืม เก็บเก็บลูกมันกินก่อนครับแม่ยังไม่ตัดเก็บลูกมันก่อน
ดูแป้งอย่าไป
นี่ นี่เป็นหัวกระหล่ำนะครับ หัวกระหล่ำน้อย
ว้าว เยอะ
ไหน อืมมันต้อง นางมันนะครับนางกระหล่ำปลีไปตัดให้ป้าวันนี้ เช้าวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเรามาทำการเก็บนางนะครับเก็บนางหรือเก็บ ดอกกระหล่ำปลีเล็กๆนะครับผมที่อยู่ตามซอกใบนะครับถ้ามันแก่จริงมันจะอ๋อนี่ไง ลูกกระหล่ำปีแบบนี้โอ้โห สวยงามมากเลยครับจีวร ช่วยเก็บลูกกระหล่ำปีเอาไปทำอะไรครับไปผัดนะครับผมไปผัดน้ำปลาใช่ไหมครับ นี่ ลูกกระหล่ำปีอันนี้ก็คือลูกใหญ่แม่ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ หัวใหญ่มาก เอออันนั้นก็จะเป็นใบเอาไปให้ให้หมู ยายดาจะเอาไปให้หมูนะครับผม หมูอยู่ที่นานู่น นาตาดาว นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับการ นอกจากเรากินหัวกะหล่ำปีแล้วเรายังมีนางของเขานะครับคือเป็นลูกเล็กๆลูกเล็กๆของกะหล่ำปีเราก็สามารถทานได้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมสามารถนำไปผัด ไปนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะไปผัดน้ำปลานะครับผม นางกะหล่ำปลีนะครับผม
หลายลูกมากเลย
อือฮึ อืม สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ